เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง ALL SLOT เหมือนเดิมนะครับผม <coughs> วันนี้แบบเกมมาจองเวหน่อยแล้วกัน
没事啊，快点打噻！
เล่นเกมอื่นมาทั้งวันแล้วนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ทำคลิปนะ ปวดหัวว่ะ ไป ไม่พูดเยอะ
嘿嘿，极品哦！
กดเลย
个斑马打么子来？
อืมนาทีกลัวแตกว่ะ <laughs> กลัวแตกว่ะคนดู เออ
两倍，
二条，
อืมหืมบึมบัม
东园一点红，
เบิ่มเบิ่มแล้วสุดหล่อ ตัวแพงมาด้วย
东园一点红，
อะดิ อุ้ยไหลโหดจัดเลย
五条，
กดไปกี่คลิกวะเนี่ย
二条，
สองคลิกวะ สองคลิกเท่านั้นครับท่านผู้ชม ยังไม่ถึงนาทีอะแตกพันหนึ่ง อ่า มาเร็วไปเร็วเลย คลิปนี้ ไปแตกสุดมาแล้วไง ไม่ใช่อะไรหรอก มันก็ยังคงฮึกเหิมอยู่อะนะ
五条，
ไอ้ ใครได้ดู คลิปเกมมาจองมันบั๊กปะทุกคน บั๊กแล้วคือแบบ มาดีด้วยนะ ประเด็นนะ
二条，
ประเด็นคือบั๊กและแตกดีด้วย ยังไงก็ฝากไปดูคลิปนั้นหน่อยแล้วกันนะครับผมเพื่อแบบว่า เราจะดวงแล้วกัน อ่า คนจะได้ดูก็นั่นแหละ ไม่ได้ชี้เป้านะ ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับทุกคน ไป ดูดันแต่ก็บานไป รีบเลย แท็บโล แท็บโลมันเลยเลยเลย อืม ทรงเหมือน แต่ก็แค่เหมือนจริงๆว่ะ ไม่เอาทรงเลยดูดิ พอเบ็ดร้อยแล้วแบบว่า อืม ไม่เอาอะไรแล้วอะ
二条，
นี่เบ็ดร้อยนะ เออ เข้าหน่อยเถอะ สาวแบบ โหใส่สุดแล้วนะ เออ
四倍
อืม
六倍
二条，
เอาจริงควรได้ต่อนะ
两倍
ง่วง ทำคลิปดึกก็เป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวจะเปลี่ยนช่วงเวลาทำคลิปเช้าๆแล้วลงตอนบ่ายเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่เรียวไทม์เดี๋ยวคนดูตามข่าวสารไม่ทัน ประมาณ แต่ก็ที่อัดดึกคือ มันได้เตรียมแผน แบบว่าอยากทำอะไร เกมไหนอะไรเงี้ยมันก็ยังแบบว่าเออ โอ้เบ็ดร้อยจ่ายกูห้าร้อยสามสิบเจริญเจริญนะไอ้สิบหาย อย่างน้อยมันก็ยังแบบว่า ได้เตรียมตัวหน่อยอะไรเงี้ยตื่นเช้ามาสลึมสลือแน่นอน กว่าฟิลอัดคลิปจะมามันก็ดึกไง เดี๋ยวคนดูเขาไม่เก็ตกัน พูดอะไรพี่ปกติ <laughs> อัดดึกก็ง่วงนอน อัดเช้าก็ง่วงนอน อะไรของผมวะคนดู แก้ตัวใหม่หน่อยดิเออ นึกว่าจะไม่เข้าซะแล้ว สาวๆในสังกัดทักมา สภาพ คนมันหล่อไง ทำไงได้อะ ทำใจหน่อยแล้วกันแบบ จะไปไหนก็ เด็กๆทักถาม ไม่มาหาหนูหรอ หยอกหยอกหยอก <coughs> เดี๋ยวบ้านแตกนะ หน้ากูจะแตกด้วย <laughs> เอาวะ เออ อืม ทำไมรู้สึกว่าฟรีเกมมันเงียบๆวะคนดูว่าไหม โห นี่เบ็ดร้อยจริงปะเนี่ย เกินปุ้ย ต้องลดแล้วครับ ถ้าเบ็ดร้อยไม่รุ่งเบ็ดสูงนี่กดได้น้อย <laughs> ถ้าไม่แตกนะนี่คือเรา จบจัดเลยนะ โอ้ เห็นแล้วมันเขี้ยวว่ะท่านผู้ชม
等我諗下先。
หกหมุนรู้เรื่อง
八万。
ถ้าจะมามันก็มาถ้าจะหมดมันก็ ต้องทำใจนะ ไปสิบหมุน เท่าไหร่เท่ากัน ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงก็พอนะครับ จะไปจริงจังซีเรียส
点红。
อยากให้คุณดูได้รับความบันเทิงอย่างเต็มที่ครับผม แค่นั้นผมก็ happy ละ เอ้ย เรียบร้อย
东园一点红。
รู้เรื่องละ เข้าด้วย โอเคครับแน่นอน หวานเลียลิ้นเลย <laughs> หวานเลียลิ้นเลย ไม่รู้เกมมันจะบั๊กก็เปล่าอ่ะดิ แต่เมื่อคืนนี่คือบั๊กนะ ขออภัยครับ เป็นการอัดคลิปที่แบบไม่เอาทรงเลย พาคนดูง่วงไม่พอ
东园一点红。
เอ็นคนดูไม่ได้พาคนดูง่วงอีก โอ้โห สภาพ <laughs> จะรั่วป่ะ ไปต่อครับ สามหมุนฟรีที่เหลือ
东园一点红。
เอาเว้ย ดูจากสภาพก็น่าจะจบจัดนะ
三筒。五条。
โอเคครับ ฟรีเกมก็พอๆกัน <laughs> โอเค คลิปนี้พอเท่านี้ดีกว่านะครับผม โอเค ไว้พบกันคลิป อี พี ต่อไปแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะมีกิจกรรมเข้ามาใหม่เร็วๆนี้นะท่านผู้ชม ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะ ไปแล้วครับ